เพลินพรรณนา podcast ฟังสบายใกล้ตัวคุณ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเพลินพรรณนานะครับวันนี้วันที่4กันยายนพุทธศักราช 2564 นะครับเป็นวันเสาร์ที่อากาศดีอีกวันหนึ่งนะครับฝนตกตั้งแต่เช้านะครับทำให้วันนี้ใครที่ไม่ต้องทำภารกิจการงานก็คงอยู่บ้านอย่างสบายใจนะครับก็ไม่อยากให้ทุกท่านมีความเครียดนะครับกับสภาวะที่ ทั้งประเทศทั้งโลกก็ว่าได้นะครับที่กำลังเครียดอยู่กับโรคร้ายโรคโควิด -19 นะครับก็วันนี้ถ้าเราอยู่บ้านกันแล้วก็มีเวลานะครับแล้วก็ได้กดฟังรายการเพลินพรรณนาในวันนี้นะครับก็จะได้รับฟังเรื่องราวที่ สนุกสนานนะครับแล้วก็แฝงแง่คิดนะครับซึ่งวันนี้ผมขออนุญาตหยิบยกเอาเรื่องสั้นนะครับของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชมาอ่านให้ทุกท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเรื่องสั้นที่สนุกสนานแฝงแง่คิดด้วยนะครับชื่อเรื่อง ราชสีห์กับหนูนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหนมาครับให้ผมอ่านให้ฟัง เรื่องสั้นเรื่องราชสีห์กับหนู นิทานเรื่องนี้มีสาเหตุมาจากอีตาอะไรที่แกชื่อว่าอีสปไปแต่งเรื่องหนูช่วยราชสีห์ให้พ้นจากบ่วงได้ หนูตัวหนึ่งได้ยินนิทานอีสปเรื่องนั้นเข้าก็ชอบใจคิดในใจว่าไม่วันใดก็วันหนึ่งตนจะต้องหาโอกาสช่วยราชสีห์ให้พ้นจากบ่วงได้เหมือนกับหนูในนิทานเรื่องนั้น อยู่มาไม่ช้าไม่นานหนูตัวนั้นเดินผิวปากเล่นอยู่ในป่าวันหนึ่งผิวปากไปจนหมดเพลงก็จำได้เกือบจะต้องผิวปากเพลงความรักอันใดอยู่แล้วก็บังเอิญเหลือบไปเห็นราชสีห์ตัวหนึ่งติดบ่วงนายพรานนอนแซวอยู่กลางป่าหนูตัวนั้นดีใจแทบจะลิงโลดเพราะโอกาสที่จะทำสิ่งที่ตนปรารถนาบังเกิดขึ้นโดยมิได้คาดฝันมาก่อน พอพิจารณาดูเห็นว่าราชสีห์ตัวนั้นติดบ่วงแน่มิใช่แกล้งทำหรือนอนเล่นหนูตัวนั้นก็ปราดเข้าไปถึงตัวพลางร้องว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หลุดปล่อยฉันจัดการเอง ว่าแล้วหนูก็กระโดดเข้ากัดบ่วงเป็นการใหญ่ประเดี๋ยวเดียวก็ขาดราชสีห์ก็หลุดออกมาเป็นเสรีภาพแก่ตัว ไหมล่ะหนูตัวนั้นร้องบอกราชสีห์โบราณเขาว่าไว้แล้วเชียวนาว่าอย่าประมาทคนที่เล็กกว่าตัวทีนี้เห็นหรือยังล่ะ เราก็ไม่เคยประมาทเลยราชสีห์ตอบแต่อย่างไรก็ตามเมื่อท่านได้ช่วยชีวิตเราไว้ครั้งนี้เราจะไม่มีวันลืมบุญคุณท่าน ไม่เป็นไรน่านิดหน่อยเท่านั้นเองหนูว่าไม่ต้องไปคิดถึงบุญคุณอะไรหรอกฉันทำอะไรก็ไม่เคยคิดจะเอาบุญคุณกับใครเห็นแก่ชีวิตสัตว์ตาดำๆด้วยกันช่วยได้ก็ช่วยไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมากไปเลย ถึงกระนั้นก็ตามราชสีห์ตอบ เราก็ยังรู้สึกว่าตัวเราเป็นหนี้บุญคุณท่านเสมอชีวิตเป็นของมีค่าเมื่อท่านช่วยชีวิตเราไว้เราก็จะลืมบุญคุณท่านเสียไม่ได้ ขณะที่ราชสีห์พูดอยู่นั้น หนูได้เผ่นขึ้นไปอยู่บนหลังของราชสีห์แล้ววิ่งไปวิ่งมาบนหลังของราชสีห์เสียแล้ว พอราชสีห์พูดจบ หนูก็วิ่งมาเกาะอยู่ที่ข้างหูแล้วตอบว่า ฉันก็เหมือนกัน ใครทำบุญคุณให้ก็คิดถึงบุญคุณของเขาเสมอ คนอกตัญญูแล้วก็ฉันเกลียดนักเชียว หนูหยุดครู่หนึ่งแล้วพูดต่อไปว่า บ้านท่านอยู่ไหนอะราชสีห์ เราอาศัยอยู่ในถ้ำข้างภูเขาใหญ่ ก่อนจะถึงได้ต้องเดินผ่านดงที่หนามิดชิด มีใบไม้ปกคลุมไปทั่ว มืดครึ้มแม้แต่กลางวัน ตั้งแต่ฉันเกิดมาเป็นตัวก็ยังไม่เคยเห็นถ้ำราชสีห์สักที ไปด้วยคนสิ หนูว่า เมื่อท่านเป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเราเห็นปานชนี้ เหตุไฉนเราจักปฏิเสธท่านได้ เอ้า มัวแต่พูดเป็นราชสีห์อยู่นั่นแหละ หนูร้อง พูดกันอย่างธรรมชาติก็ได้นะฉันไม่ถือหรอก ราชสีห์ก้มหัวรับ แล้วก็เดินออกนำไปข้างหน้า มีหนูวิ่งตามไปติดๆ อีกไม่นานนักก็ถึงปากถ้ำที่ราชสีห์อาศัยอยู่ ราชสีห์ก็หยุดยืนที่ปากถ้ำแล้วเชื้อเชิญให้หนูเข้าไปก่อน ปูดโธ่นึกว่าไกลสักแค่ไหน หนูพูดขึ้นขณะที่เดินเข้าถ้ำที่แท้ก็แค่นี้เอง เฮ้อเหนื่อยจัง พูดแล้วหนูตัวนั้นก็หยุดเดินหอบอยู่พักใหญ่ พอหายเหนื่อยแล้วหนูก็พูดขึ้นว่า ไหนลองเข้าไปดูทีหรือเขาว่าถ้ำราชสีห์นั้นใหญ่โตนัก หนูเดินเข้าไปในถ้ำเหลียวซ้ายแลขวาแหงนมองดูเพดานถ้ำจนตลอด ก็พูดขึ้นเป็นทำนองวิจารณ์อย่างเห็นใจว่า ก็ใหญ่โตกว้างขวางดี แต่ฉันไม่ค่อยชอบหรอก บ้านใหญ่ๆมันโตเกินไปรักษายาก อย่างฉันอยู่กันสองคนผัวเมียกับลูก8ตัวยังเล็กกว่านี้เป็นกอง อุ๊ย หนูร้องแล้วก็กระโดดขึ้นไปเกาะอยู่บนหลังราชสีห์แล้วถามว่า นั่นอะไรนะ่ะ ขณะนั้นเมียราชสีห์กำลังเดินออกมาจากความมืด และเห็นแต่ดวงตาทั้งคู่ที่กระทบแสงสว่างจากปากถ้ำดูน่ากลัว ฝ่ายราชสีห์ก็บอกแก่หนูว่า ไม่เป็นไรหรอกนั่นคือนางราชสีห์ภรรยาของเราเอง อู้หู หนูร้องอย่างเลื่อมใส ฉันนึกว่าอะไรเสียอีก เมียราชสีห์ก็ต้องเรียกว่า ราชินีสีสินะ อะไม่ดีหรอกมันยืดยาวไป เรียกว่านางสิงห์เห็นจะดีกว่า ฝั่งมันดูสวิงดีเหมือนกับชุดเต้นรำหรืออะไรงั้นแหละ ราชสีห์กลืนน้ำลายไม่ได้ตอบโต้ ฝ่ายราชสีห์ตัวเมียเดินออกมาพบสามียืนอยู่ มีหนูยืนอยู่ข้างๆ ก็เลิกคิ้วมองดูด้วยความสงสัย ฝ่ายราชสีห์เกรงว่าภรรยาจะเข้าใจผิดไปใหญ่ก็รีบอธิบายว่า นี่เพื่อนฉันเองแหละเธอ ฉันเผลอไปติดบ่วงนายพรานเข้า แทบจะเอาชีวิตไม่รอด เคราะห์ดีได้เพื่อนฉันคนนี้มาช่วยชีวิตไว้ เขากัดบ่วงขาดฉันจึงได้รอดมาได้ ราชสีห์ตัวเมียมองดูแต่ห่างๆแล้วก็ไม่ได้ปริปากว่าอะไร ฝ่ายหนูก็พูดขึ้นมาบ้าง สวัสดีนะฮะ ยินดีที่ได้รู้จักนะฮะ สามีคุณเกือบแย่แล้วนะฮะ เคราะห์ดีผมช่วยไว้ทัน แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ กันเองนะฮะ แฮ่ๆยินดีนะฮะ ราชสีห์ตัวเมียมองดูหน้าสามีแล้วก็ตีหน้าเหมือนกับคลื่นไส้ฝ่ายหนูก็พูดแจ้วๆต่อไปว่า ผมกลับเสียทีนะฮะลานะฮะ สวัสดีนะฮะลานะฮะ แต่แล้วราชสีห์ตัวผู้หนูก็พูดอย่างกันเองว่า เฮ้ยราชสีห์อัวไปก่อนนะแล้วต่อไปหรืออย่าไปพลาดให้บ่อยนักล่ะเดี๋ยวอัวช่วยไม่ทันก็จบเลย ว่าแล้วหนูก็วิ่งออกจากถ้ำไปฝ่ายราชสีห์ตัวเมียมองตามหลังหนูอยู่นานจนลับตาไปจึงหาวขึ้นช้าๆแล้วพูดเปรยๆขึ้นว่า ถ้าสามีของฉันพระยาราชสีห์คิดจะเริ่มผูกมิตรกับหนูแล้วก็ฉันก็เห็นจะต้องแยกทางเดินไปเล่นหนังวอลต์ดิสนีย์เสียดีกว่า รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งราชสีห์สะดุ้งตกใจตื่นแต่เช้ารู้สึกว่ามีอะไรมาขยุกขยุกอยู่ที่ขนรอบคอพอยกเท้าขึ้นตั้งใจว่าจะเกาก็มีเสียงร้องออกมาจากในขนว่าเฮ้ยอย่านะเว้ยอัวเองเว้ย แล้วหนูก็กระโดดลงมายืนที่ดินพลางพูดต่อไปว่าแม้นอนขี้เซาจังอัวเขย่าหรืออยู่เป็นนานถึงได้ตื่น ท่านผู้มีพระคุณ ราชสีห์กล่าวขึ้นท่านมีกิจธุระอะไรหรือจึงได้มาหาเราแต่เช้า เปล่าไม่มีอะไรหรอกหนูตอบ อัวมาเยี่ยมถามข่าวคราวหรือเท่านั้นเองเห็นเมื่อวานนอนติดบ่วงอยู่ทั้งวันเป็นไงเมื่อยขบที่ไหนบ้างหรือเปล่าจับไข้ไหม เปล่าเรามิได้เจ็บป่วยอย่างไร ราชสีห์ว่า ไม่เป็นไรหนูพูดอัวอยู่ว่างๆก็เลยมาเยี่ยมหรือนอนสายอย่างนี้ทุกวันเหรอเป็นราชสีห์นี่มันก็ดีนะนอนสายเท่าไหร่ก็ได้ไม่มีใครกวนอย่างอัวเนี่ยจะหลับจะนอนให้สบายกับเขามั่งก็ไม่ได้ลูกก็หลายตัวเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นร้องเดี๋ยวไอ้ตัวนี้วิ่งเล่นหนวกหู เมียอัวก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันเดี๋ยวจะเอาโน่นเดี๋ยวจะเอานี่ยุ่งพิลึกอะไรไม่ได้ดั่งใจก็บ่นกระปอดกระแปดไปวันยังค่ำ หนูตีหน้าเหมือนเพิ่งนึกอะไรออก เมื่อเช้าเองเมียอัวเขาบอกว่าไม่มีอะไรจะให้ลูกกินแล้วให้อัวออกมาหาของกินแต่มันก็ยากหรือเอ้ยหรือก็คงจะรู้ดีว่าเดี๋ยวนี้ค่าครองชีพมันเป็นยังไงแต่เผอิญอัวนึกถึงลือออกก็นึกในใจว่าไม่เป็นไรนะเพื่อนก็ยังมีอะไรเล็กๆน้อยๆก็ช่วยเหลือกันได้เพราะเรารักกันจริงไหม อัวก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมถ้าหรือยังเจ็บไข้อัวก็ไม่กวนหรอกแต่นี่ลือก็สบายดีแล้วหรือมีของกินอะไรบ้างไหมอ่ะนิดหน่อยเท่านั้นก็พออัวขอยืมไปก่อนวันหลังอัวจะมาใช้ให้นะ ราชสีห์ตอบ ข้อนั้นท่านอย่าได้วิตกไปเลยท่านปรารถนาสิ่งไรเราจะไปหามาให้ นั่นอัวนึกแล้วทีเดียวหนูว่าเรามันเพื่อนรักกันจะไปขัดกันได้ยังไง เขาว่ากันว่าเนื้อกระทิงมันไม่ใช่หรือลองหามาให้อัวลองกินดูสักตัวก็จะดี ราชสีห์รับคำแล้วก็ออกป่าฆ่ากระทิงตายหนึ่งตัวแล้วก็ลากกระทิงนั้นมาทิ้งไว้ใกล้ๆรังหนู อีก2 วันหนูก็มาปลุกราชสีห์แต่เช้าอีกและบอกว่าเนื้อกระทิงนั้นอร่อยนักบัดนี้หนูอยากจะลองกินเนื้อช้าง ครั้นราชสีห์ถามหนูว่าเพิ่งได้รับเนื้อกระทิงไปทั้งตัวเมื่อ2 วันนี้เองเหตุไฉนจึงหมดเร็วนักหนูก็ตอบว่าก็อัวกินคนเดียวเมื่อไหร่ล่ะลำพังอัวกินกับลูกๆเมียๆป่านนี้ก็คงยังไม่หมดแต่อัวต้องแบ่งให้ญาติอัวกินตั้ง200แล้วยังมีญาติมิตรเพื่อนฝูงของเมียอัวอีกตั้ง500กว่า ราชสีห์ได้ยินดังนั้นก็จนใจก้มหน้าเดินออกไปฆ่าช้างมาให้หนูกินอีกหนึ่งตัว และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาราชสีห์ก็รู้ว่าชีวิตของตนที่รอดมาได้นั้นแพงมากเพราะหนูไปมาหาสู่อยู่เสมอและน้อยครั้งนักที่หนูจะไม่นึกอยากกินเนื้อสัตว์ประหลาดต่างๆที่ราชสีห์ต้องจำใจไปหามาให้ทุกครั้ง วันหนึ่งราชสีห์ยืนทอดอารมณ์อยู่ปากถ้ำได้ยินเสียงเกลียวกราวเหมือนสัตว์เล็กๆวิ่งอยู่ในพงหญ้าพอเหลียวไปดูก็เห็นลูกหนูกลุ่มหนึ่งออกจากพงหญ้ามายืนจ้องดูตนอย่างตาไม่กระพริบแล้วลูกหนูพวกนั้นก็ร้องบอกกันว่าเฮ้เฮ้พวกเรามาดูราชสีห์สิเว้ยใครไม่เคยเห็นมาดูราชสีห์เว้ย อีกตัวหนึ่งร้องดังกว่าเพื่อนว่านี่ไงเว้ยราชสีห์ตัวที่พ่อกูช่วยไว้ไม่ได้พ่อกูช่วยก็ตายไปตั้งนานแล้วเว้ย ต่อจากนั้นก็มีเสียงลูกหนูร้องกันอื้ออึงไม่เป็นศัพท์ลูกหนูทุกตัวกระโดดโลดเต้นอย่างดีใจเสียงร้องว่าเฮ้เฮ้ราชสีห์เว้ยหรือทางนี้เว้ยราชสีห์ หรืออื่นๆดังอยู่ทั่วไปราชสีห์ขนลุกเกลียวด้วยความละอายแล้วก็เดินกลับเข้าถ้ำ รุ่งขึ้นหนูมาหาแต่เช้าแล้วถามว่าเมื่อวานได้ข่าวว่าลูกอัวมันพาเพื่อนมาเที่ยวที่ปากถ้ำหรือ ก็เห็นมีลูกหนูมาวิ่งเล่นหลายตัว ราชสีห์เริ่มจะตอบแต่หนูก็พูดสอดขึ้นว่านั่นแหละมันละทะลึ่งนักเชียวไอเด็กพวกนี้อัวสอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักฟังหรืออย่าไปยอมมันเป็นอันขาดเชียวนะมันมาทะลึ่งเมื่อไหร่ก็ตีมันเข้าให้เจ็บเชียว ลูกอัวก็เหมือนลูกลือเหมือนกันอย่าไปนึกอย่างนั้นอย่างนี้เลยเห็นท่ามันไม่ดีก็เคกมันให้เจ็บเลยอัวไม่ว่า หนูชวนราชสีห์คุยเรื่องอื่นๆต่อไปอีกหน่อยแล้วก็ปรารภขึ้นว่า พูดถึงเรื่องลูกแล้วอัวก็กลุ้มใจจังมันมีมากขึ้นทุกวันจะไปให้หมอเขาตอนเสียให้สิ้นเรื่องแม่อีหนูเขาก็ไม่ยอมเขาว่าเดี๋ยวจะอุ้ยอ้ายเป็นหนูตะเภาไปไม่ฟิตเหมือนเดี๋ยวนี้อัวก็ไม่รู้จะทำยังไงลูกมันก็มีมากขึ้นทุกวันบ้านช่องที่อยู่ก็คับแคบอัวเลยปรึกษากับเมียเขาดูเห็นถ้ำลือมันกว้างใหญ่มีที่เหลือเลยตกลงกันว่าพรุ่งนี้อัวกับเมียจะหอบลูกมาอยู่ที่นี่ด้วยคน เออน่าหรือไม่ต้องออกตัวหรอกน่าอัวรู้ใจหรือดีแล้วอัวก็ไม่พิถีพิถันหรอกอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้สบายใจก็แล้วกัน แล้วอยู่บ้านเดียวกับลือเราจะได้คุยกันสะดวก ก่อนที่ราชสีห์จะได้ตอบว่าอย่างไรหนูก็วิ่งออกจากถ้ำหายไป รุ่งขึ้นตอนเช้า ราชสีห์ลาเมียเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็เดินออกจากถ้ำไปติดบ่วงที่นายพรานวางไว้ ฝ่ายหนูหาราชสีห์ไม่พบก็ออกวิ่งตาม พอเห็นราชสีห์ติดบ่วงอยู่อีก หนูตัวนั้นก็ตรงเข้าไปจะกัดบ่วงเพื่อช่วยราชสีห์อีกเป็นครั้งที่สอง ราชสีห์ได้ท่าก็เอามือตะปบขยี้หนูตัวนั้นตายอยู่กับที่ บ่ายลงนายพรานมาเจอราชสีห์ติดบ่วงอยู่ ก็ฆ่าราชสีห์ตาย แล้วแล่หนังราชสีห์ไปขายนักนิยมไพรได้เงินมาใช้หนี้นักพนันที่ค้างมาตั้งแต่ปีก่อน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเป็นราชสีห์แล้วอย่าไปติดหนี้บุญคุณหนู แล้วสอนให้รู้แถมพกไว้ด้วยว่าหนังสัตว์ที่เห็นอยู่ตามบ้านนักนิยมไพรนั้น บางทีท่านไม่ได้ยิงเอง แต่ซื้อเขามาก็มี ครับก็จบลงไปแล้วนะครับ เรื่องสั้นนะครับ หรือว่าจะเรียกว่า นิทานภาค2นะครับ ต่อจากราชสีห์กับหนูที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่ตอนเด็กๆของอีสปก็ได้นะครับ ก็ให้แง่คิดนะครับ สนุกสนานแล้วก็ สรุปว่าการที่เราจะติดบุญคุณใครนั้นนะครับ บางทีก็เป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสนะครับ ถ้าเราจะต้องมาใช้หนี้บุญคุณเขาในตอนหลังนะครับ ถ้าผู้ที่ช่วยนั้น จ้องที่จะทวงบุญคุณอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็สนุกสนานกันไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้รับฟังนะครับ เพลินพรรณนาของเรามาจนถึงช่วงท้ายตอนนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ กับบ่ายวันเสาร์วันนี้นะครับ ก็ต้องขออำลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ